อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมา พยายามพูดถึง concept ของมิตินะฮะหรือ dimension นะ dimension ซึ่งเอ่อ เอ่อเราเรามีความเข้าใจในเรื่องของ dimension อยู่แล้ว เนื่องจากเราเป็นมนุษย์อยู่ในโลกกายภาพเนาะ สมมติเราพูดถึงกระดาษเราก็สองมิติ พูดถึงเส้นก็คือหนึ่งมิติ แต่คำถามว่าแล้วแล้วไอ้คำว่า dimension นี่มันมันคืออะไรกันแน่ เราจะนิยามให้มันชัดเจนได้ไหมนะฮะประมาณนี้เนาะอ่าโอเค ทีนี้เอ่อผมจะ ชวนชวนชวนนึกภาพก่อนนิดนึงโอเค เอ่อ อ่ะ ดูดูเส้นเส้นตรงอ่ะเส้นตรง เส้นตรงเนี่ยเราเรามีเส้นตรงเส้นหนึ่งเนาะ เราถ้าเราอยู่บนเส้นตรงอ่ะเราขยับไปได้กี่ทิศ สองทิศใช่ป่ะ เนาะแต่จริงๆถ้าเราไม่ไม่สนใจว่าขยับหน้าขยับหลังอ่ะจริงๆก็คือมีมีทิศเดียว นึกออกป่ะก็คือเราขยับเป็นบวกขยับเป็นลบก็คือทิศเดียวกันเลยแหละแต่ว่ามันมันก็คือมี มีมีเส้นทางอยู่อยู่ทางเดียวถ้าเกิดมีมีคนสองคนเดินเดินเดินหากันยังไงก็ต้องชนกันนะเพราะมันมีเส้นเดียว โอเคไหมฮะอันนี้ก็คือไอไอเดีย conceptual คร่าวๆของคำว่าหนึ่งมิติเนาะ ทีนี้เวลาเรามองโลกสองมิติล่ะ สองมิติก็คือระนาบใช่ไหม ในระนาบเนี่ยถ้าเราเป็นจุด แล้วเราก็วิ่งเรามีจุดสองจุดวิ่งกันในระนาบแบบ วิ่งไปวิ่งมามันหลบกันได้ปะ สมมติว่าผมผมอยากจะวิ่งไปเออมันหลบกันได้แต่ถ้าเกิดเราเป็นเส้นเนี่ยมันก็จะไม่มีทางหลบกันได้มันสักพักมันจะชนกันใช่ไหม แต่ว่าใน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 ถ้าเรามองเนี้ยในสองมิติเนี่ยคือเรา เรามีทิศทางที่ขยับได้กี่ทิศ อ่ะมาดูรูปตัวอย่างเนาะ สองมิติ หนึ่งมิติเนี่ย อันนี้ผมจะสนใจเส้นตรงที่ลากลากผ่าน จุดศูนย์กลางเอ่อเอ่อ origin เท่านั้นนะฮะก็ ถ้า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 มีเส้นตรงอ่ะเส้นตรงในสามมิติด้วยซ้ำอ่ะมันก็เป็น คุณก็คือมีหนึ่งมิติอ่ะคือเราเราขยับไปขยับมาได้แค่ทิศเดียวเนาะประมาณนี้ ไปนี้ไปก็กลับไปนี้ถ้าเราอยู่ตรงตรงนี้เนาะ ก็คือทำอะไรมากไม่ได้ขยับได้แค่นี้โอเคนี้เรามองในแง่ของระนาบ ระนาบในสามมิติที่ผ่าน origin เนาะ ถ้าผมอยู่บนเนี้ย ผมขยับได้กี่ทิศ เพียบ เพียบใช่ไหม ขยับทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้เออขยับได้ แปลว่า เอ้ย concept ของสองมิติมันก็ไม่ได้ limit นี่หว่าว่าเราขยับได้กี่ทิศ จริงหรือเปล่า มันสองสองมิติขยับได้เพียบเลยนี่ แล้วเราจะเอาคำว่าสองมิติมามาทำไมคือเออผมก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกัน เนาะถ้าใครสนใจเรื่องพวกนี้นะครับมันมีนิยาย เรื่องหนึ่งครับชื่อ Flatland มันจะเขียนถึงจักรวาลที่มีสองมิติ นะครับแล้วก็คุณเป็นสามเหลี่ยมบ้างเป็นเป็นวงกลมบ้างเดินไปเดินมาในนั้นจะจะ เป็นเพื่อนกันยังไงจะคุยกันยังไงจะรู้ได้ไงว่าคนนี้เป็นสามเหลี่ยมคนนี้คนนี้เป็นสี่เหลี่ยมคนนี้เป็นวงกลมต้องเดินเข้าไปชนหรือเปล่าคือถ้าเกิดคุณคุณนึกว่าสมมติว่าคุณเป็นแบคทีเรีย เนาะ คุณแบคทีเรียแล้วก็คือคือมองได้แค่ระนาบเดียวอ่ะอยู่บนแผ่นแผ่นแผ่นอะไรนะ กล้องจุลทรรศน์อ่ะเดินไปเดินมาเออแล้วคุณจะเห็นโลกเป็นยังไงอันนี้ก็คือโลกสองมิติใช่ป่ะแต่ว่าคำว่ามิติมันมันมายังไงก็ดูมันก็มีทิศเยอะแยะคือหนึ่งมิติอ่ะเราโอเคเห็นแล้วมันมีแค่ทิศเดียวขยับไม่ได้สองมิติมันเออมันมันมีก็มีทิศเยอะนี่หว่าแปลว่าอะไรวะ เอาใหม่ผมมองใหม่เนาะ ในสองมิติเนี่ยถ้ามองมีทิศเยอะก็โอเคก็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 ไม่ผิดอะไรเนาะแต่เอาใหม่สมมุติว่าผมมีเอ่อ สองมิติมองมองใหม่เนาะ สมมติผมเลือกเลือกเลือกทิศทางทางหนึ่งแล้วผมอยู่ตรงนี้ผมวิ่งวิ่งไปทางนี้ เลือกทิศนี้ซึ่งในในมุมมองเดียวกับตอนที่เราพูดหนึ่งมิติอ่ะมันก็คือเหมือนว่าถ้าเราเล็งทิศเนี้ยเราก็ไปได้ตามเส้นนี้ นี่ป่ะเราก็ไปได้ตามเส้นนี้เราไปเราไปที่อื่นไม่ได้ เพราะว่านี่คือทิศที่เรามีใช่ป่ะ โอเคไหมฮะ แต่ว่าสังเกตว่าถ้าถ้าผมเลือกอีกทิศหนึ่งที่ไม่ขนานกับทิศเนี้ย เช่นเอ่อ เลือกทิศทิศสีสีส้มเนี่ย ไปทางสีส้ม ถ้าผมขยับได้สองทิศแบบเนี้ยสังเกตว่าเออผมไปจะไปตรงไหนของของระนาบก็ได้ โดยโดยการขยับสองทิศ ที่มันไม่ขนานกันแบบเนี้ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบเออคุณอยากจะมาตรงนี้ใช่ไหม สมมติว่าคุณคุณอยู่สีแดงอยากจะมาตรงนี้อ่ะ อยากขับเคลื่อน ชีวิตตัวเองให้มาตรงนี้ทำยังไงคุณก็ วิ่งถอยหลัง คุณก็วิ่งถอยหลังมาตามแนวนี้สักหน่อยแล้วเราก็ค่อยวิ่งตาม ขนาดตามแนวนี้ก็ก็มาก็มาจบที่ตรงนี้ได้ใช่ป่ะคือด้วยด้วยทิศทางสองทิศเวกเตอร์สองอันเนี่ยคุณสามารถไปได้ทั่วแล้วนะฮะ ทีนี้ถ้ามันมีทิศอื่นอีกล่ะอยากขยับทิศอื่นเช่นเออผมอยากได้ทิศ สีสีชมพูนี่นะ สังเกตว่า ถ้าเรามีไอพ่น คิดถึงไอพ่นนะเรามีไอพ่นที่วิ่งได้แค่สองทิศ ไปเอาทิศสีสีชมพูมาเพิ่มเนี่ยไปได้เพิ่มไหมมันก็ไม่ได้เพิ่มแล้วเนี่ยเพราะว่าจริงๆอยากได้เวกเตอร์สีชมพูผมก็วิ่งผมก็วิ่งแบบนี้ดิ ผมก็วิ่งถอยหลัง ผมก็วิ่งถอยหลังมาทางนี้แล้วผมก็วิ่งตามนี่ก็ได้เวกเตอร์สีชมพูละนะเพราะฉะนั้นมันมันมันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราเติมเข้าไปเข้าไปเพิ่มใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรามองมุมเนี้ยถ้าเราอยู่ในระนาบเนี่ย โอเคไหมฮะ ไปได้ทั่ว ด้วย เวกเตอร์สองอัน สองอัน แล้วเวกเตอร์สองอันเนี้ย เวกเตอร์สองอันเนี้ยมัน เป็นอะไรกันมันมีคุณสมบัติอะไร มันเป็นอิสระ เชิงเส้นต่อกันมันเป็น linearly independent เพราะว่าคุณอธิบายคู่ตัวใดตัวหนึ่งในคู่นี้ไม่ได้เนาะ นะฮะเพราะฉะนั้นเวกเตอร์สองอันเนี้ย ตามศัพท์ที่เราเรียนมาแล้วเราเรียกว่าอะไร เวกเตอร์สองนี้เรียกว่าอะไร basis ครับมันคือ basis ของ vector space ที่เป็นระนาบสองมิติอันนี้เนาะ สังเกตว่าจากตัวอย่างเนี้ย คู่เนี้ยนะฮะอ่าเรียกว่าเป็นอ่าเวกเตอร์ A แล้วก็ B แล้วกันนะฮะเราได้ว่า A กับ B เนี่ย เป็น basis นะฮะเป็นเซตของเวกเตอร์เนี่ยนะฮะเป็น basis ของสมมุติว่านี่ vector space V แล้วก็เป็น basis ของ V โอเค แต่ว่าคู่นี้เป็น basis อันเดียวที่เป็นไปได้ของ V ไหม เป็นไหม จริงๆก็ไม่ใช่ถ้าคุณ fix คุณหยิบเวกเตอร์สองอันน่ะมาในเนี้ยถ้ามันไม่ขนานกันอ่ะมันก็เป็น basis ได้แล้ว โอเคไหมฮะเอ่อมีอีกหลายอีกหลาย basis นะไม่ได้มีอันเดียวแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ ไม่ว่าคุณจะหยิบ basis อันไหนมาก็ตามอ่ะมันจะต้องมีเวกเตอร์สองอัน ลองลองใช้ sense ที่ดูมันต้องมีสองอันถ้ามีเวกเตอร์อันเดียวอ่ะมันไปไม่ทั่วแน่นอนโอเคไหมฮะ มันไปไม่ทั่วแน่นอน ถ้าคุณมีสองอัน แล้วไปทั่วแปลว่าคุณหยิบอีกอันหนึ่งก็ไม่เป็น basis เพราะว่าเวกเตอร์อีกอันหนึ่งสมมติว่าผมผมอยากได้เออผมบอกเออผมเติมเวกเตอร์ C เข้ามาด้วยได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เพราะว่า C มันอยู่ใน span ของคือมันเป็น A กับ B มัน span V แล้วใช่ป่ะเราเติมเวกเตอร์ C เข้าไปอ่ะ มันอยู่ใน span ของ A กับ B เพราะฉะนั้น A B C จะไม่ linearly independent เพราะฉะนั้นพอมันไม่ linearly independent มันก็จะเป็นเอ่อ basis ไม่ได้เนาะทบทวนนิดนึงคุณจะเป็น basis ถ้า หนึ่งก็คือต้อง span span basis ของ V ใช่ป่ะคือต้อง span V อันที่สองคือต้อง linearly independent เนาะ ซึ่งคอนเซปต์สองอย่างนี้มันตรงข้ามกัน span คือไปทั่ว linearly independent คือไม่มีความซ้ำซ้อนคิดแบบนี้ก็ได้คือคุณมีเวกเตอร์เท่าที่จำเป็นต้องมี นะ แล้วมันถึงก็มันก็จะเป็น basis เนาะประมาณนี้แต่ว่าจากข้อสังเกตที่เราคุยตรงนี้ในในเคสที่เป็นระนาบเนี่ยเราพบว่า basis เนี่ยมันจะมี เวกเตอร์สองอันเสมอนะในแง่ที่เป็นระนาบเนาะ ทีนี้การที่มีเวกเตอร์สองอันเสมอเนี่ย เลขสองเนี่ยครับเลขสองเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น dimension dimension ของ space คือเวลาพูดถึง dimension ของ space อ่ะก็คือคำถามว่า basis ของคุณน่ะต้องใช้เวกเตอร์กี่ตัว โอเคไหมฮะต้องใช้เวกเตอร์กี่ตัว ถึงจะเป็น basis ของ vector space นี้ได้ เดี๋ยวเราจะโยงกลับไปทีตรงตรงที่เราพูดถึง vector space ที่สร้างจาก span แล้วก็ vector space ที่สร้างจาก จาก solution ของ homogeneous linear equation นะฮะแต่ว่าทั้งคู่นี้จะเป็น concept เดียวกันโอเคอันนี้สองมิติเนาะทีนี้แล้วถ้าเป็นสามมิติล่ะ สามมิติจะเป็นยังไงนะฮะจริงๆผมมีหน้าที่เตรียมไว้สำหรับจะทดลองอาจจะอธิบายครับดันไปใช้หน้าแรก ถ้าเป็นสามมิติ vector space ที่เป็นสามมิติก็คือทาง r กำลังสามเลย ใช่ป่ะถ้าเรามีเวกเตอร์หนึ่งอัน เราจะกลับมารูปนี้ตลอดเลยนะฮะดังนั้นก็ถ้าคุณแบบจินตนาการนึกภาพออกแล้วก็จะจะง่ายนะครับเวกเตอร์หนึ่งอันคุณก็วิ่งได้ได้แค่ทิศเดียวใช่ป่ะ เอาเวกเตอร์อีกอันหนึ่งมาถ้ามันไม่ขนานคุณก็จะกลายเป็นระนาบ กลายเป็นระนาบ span มันจะกลายเป็นระนาบ เห็นไหมฮะ ทีนี้เอ่อสองตัวนี้ก็เป็น basis ของระนาบสมมติผมเรียกอันนี้เป็น vector space W เนอะ ก็คือเอ่อ vector space W เนี่ยมี basis ที่มีเวกเตอร์สองตัวแล้ว dimension ของ W ก็คือสอง โอเคไหมฮะ dimension ของ W ก็คือสองแต่ว่ามันไปทั่ว R กำลังสามยัง ยังเพราะมันไปแค่แผ่นๆใช่ไหมดังนั้นคุณจะจะไปทั่ว R กำลังสามคุณต้องเติมเวกเตอร์ไปอีกแต่เวกเตอร์อีกตัวที่คุณจะต้องเติมเข้าไปมันต้องเป็นยังไงเทียบกับระนาบนี้ ไม่จำเป็นต้องตั้งฉากขอแค่ให้มันออกไปจากระนาบได้ก็พอ เห็นไหมฮะถ้าคุณมีเวกเตอร์อีกอันที่ไม่อยู่ในระนาบนี้ฟึบคุณก็จะพา คุณจะสามารถใช้เวกเตอร์เนี่ยพาทุกคนไปหาทุกที่ในจักรวาลของเราได้นะฮะตัวนี้ก็รวมกันไปมันก็จะกลายเป็น ถ้ามีตัวนี้ก็คือพาพาออกไปนอกอันนี้นะฮะผมเรียกอันนี้เป็น A เรียก B นะเพราะนั้นถ้า C นะฮะ ถ้า C เนี่ยไม่อยู่ใน span ของ A แล้วก็ B ใช่ไหม เราจะได้ว่า เอ่อ A B แล้วก็ C เนี่ย span ของมันนะฮะ ไปทั่ว เท่ากับ R กำลังสามเลย นะเพราะมันไปทั่วหมดแล้วเนาะทีนี้ เพราะนั้น A B C เนี่ยก็จะเป็น basis ของ R กำลังสามโอเคไหมฮะแล้วเราก็จะในมุมนี้เราจะบอกว่า R กำลังสามเนี่ยมี dimension dimension ของ R กำลังสามเนี่ยเท่ากับสามครับเพราะว่า คุณมี basis ขนาดสาม นะฮะ vector space นั้นมี basis ขนาดสาม โอเคไหมฮะทีนี้สังเกตว่าเราเลือก A B C มายังไงก็ได้มันมันได้สามตลอด คือถ้าคุณคุณมีระนาบอ่ะ คุณหา basis อะไรมาก็ได้มันจะได้สองตลอด นะเพราะฉะนั้นเลขสองเลขสามเลขหนึ่งพวกเนี้ยเราเลยเรียกว่าเป็น dimension ของของ vector space สังเกตว่า dimension ของ vector space อะไม่ขึ้นกับว่าคุณเลือก basis อะไร คือคุณเอาเวกเตอร์อะไรก็ได้ ขอให้เป็น basis ของ vector space นั้นน่ะ มันจะได้จำนวนเท่าเดิมตลอด ถ้า vector space นั้นน่ะมีขนาดมี dimension เท่ากับสามคุณก็จะเลือกได้สามเวกเตอร์พอดี ถ้า vector space นั้นมี dimension เท่ากับสองก็จะเลือกได้สอง ถ้า vector space นั้นมี dimension เท่ากับยี่สิบคุณก็เลือกได้ยี่สิบเห็นไหมไม่มากไม่น้อยกว่านั้น เลือกยังไงก็ได้ได้ยี่สิบหรือถ้าคุณมองกลับกัน ถ้าคุณมี vector space อันหนึ่งหาหา basis มาแล้วได้เวกเตอร์จำนวน ยี่สิบ ใช่ป่ะ ก็คือ dimension มันเป็น ยี่สิบ คุณหายังไงก็ได้ หาเปลี่ยนวิธีอื่นเนี่ยก็ได้ ยี่สิบ ตัวเท่าเดิมตลอด เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของ dimension เนี่ยนะฮะไอ้ dimension ของ vector space เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราจะนิยามต่อไปเนาะ อันเนี้ยไม่ขึ้นกับ ไม่ขึ้นกับ basis ที่เราเลือก คือจำนวนเวกเตอร์ใน basis มันจะเท่าเดิมตลอด ขอให้ vector space เป็นก้อนเดียวกันนะฮะซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราจะเห็นภาพชัดขึ้น เราจะเห็นภาพชัดขึ้นนะฮะ ตอนเราเอาทั้งหมดเนี่ย concept ตรงนี้ไปวางอยู่ในเมทริกซ์แล้ว แล้วเราจะพูดถึงว่าเมทริกซ์มันจะสร้าง vector space อะไรออกมาได้บ้างนะฮะแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันจะมันจะโผล่มาอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะตอบคำถามของเราว่า dimension คืออะไรนะเพราะฉะนั้นกลับมาคำถามแรกของเรา dimension คืออะไร ถ้าเราอยากหา dimension ใช่ป่ะ ถ้าอยากหา dimension ก็คือเราหาเอาหาอยากหา dimension ของ vector space ใช่ป่ะ เราก็เอาวิธีสักอย่างเนี่ยหา basis ออกมา แล้วก็นับว่ามีเวกเตอร์กี่ตัวเราก็ได้ dimension ใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าเราจะพูดภาษาบ้านๆว่า dimension คืออะไร มันคืออะไร มันคือทิศทางที่คุณขยับได้ใน vector space ป่ะ ไม่ใช่ใช่ป่ะ เพราะเมื่อกี้ dimension สองนึกถึงระนาบ เราก็ขยับได้ทิศทางโคตรเยอะเลยนึกออกป่ะ แต่ว่ามันมันทิศทางที่คุณขยับได้ ที่มันได้สองอ่ะมันจะเป็นยังไง โอเค เลือกทิศทางหนึ่งมา ถ้าคุณมี vector space dimension สองหรือเปล่า เลือกทิศทางอันหนึ่งมา สังเกตว่าเราเลือกอีกทิศทางที่ที่ไม่เป็น linear combination ของเวกทิศทางเดิมได้ไหม ก็คือถ้ามีเวกเตอร์เดียวเดียวก็คือเลือกอีกอันที่ไม่ขนานกันอันแรกได้ไหม ได้ใช่ป่ะ โอเค แต่เลือกสามอันได้ไหม ที่มันไม่ linear ไม่ได้ เพราะมันหมดแล้ว คุณมีคุณมี dimension แค่สอง คุณเลือกเวกเตอร์ที่ linearly independent กันน่ะได้ไม่เกินสองเห็นไหมฮะ เพราะว่า dimension คุณหมด ถ้าเรามองมุมเนี้ยก็คือทิศทางที่คุณพูดอะทิศทางที่คุณพูดถึงเนี่ย มันมีแค่ มันมีแค่สองทิศ ที่มันไม่มันไม่เป็น linear combination กันคือทิศทางที่เป็นอิสระต่อกันน่ะมีได้แค่สองทิศ ถ้า dimension คุณเป็นสองถ้า dimension คุณเป็นสาม ทิศทางที่ linearly independent กันที่คุณเลือกได้ก็มีแค่สาม มีสามพอดีเลย ประมาณนี้ ถ้าคุณมี dimension เยอะกว่านั้นก็ก็มีทิศทางเยอะกว่านั้นเนาะ อ่าโอเค ทีนี้ ทีนี้ผมจะ ยกตัวอย่างอะไรที่บ้าคลั่งนิดนึงนะครับ สมมติเรามี space ที่มีสามร้อย สามร้อย dimension R กำลังสามร้อยนึกภาพออกไหม R กำลังสามร้อยหน้าตาเป็นไง R กำลังสามร้อย มีสามร้อยมิติ อ่าสามร้อยมิติ สามร้อยมิติ เราเลือกเวกเตอร์ที่มีทิศทางแตกต่างกันได้ที่และทิศทางที่ไม่ linearly independent กันได้กี่กี่ทิศ สามร้อยใช่ไหมสามร้อย แปลว่าอะไร อ่ะผมยกตัวอย่าง ผมจะ ยกตัวอย่างบ้าบออันหนึ่งครับ เออ คุณคุณเกิดทันยุคอะไรนะ แกะเชื่อมโยงปะ สอบเคยสอบแกะเชื่อมโยงปะ อ่าโอเค แกะเชื่อมโยงเนี่ยจริงๆเอ่อในต่างประเทศอ่ะมันก็มีครับสอบสอบเขาเรียกว่าสอบ analogy ไม่รู้เลิกไปยังสมัยผมจะเข้ามหาลัยผมก็ผมสมัครปอโทครับ แม่งก็ก็ก็ยังมีอยู่นะ analogy เขียนอย่างนี้บอกว่าอ่าโอเค ก็คือมันจะมีคำถามประมาณนี้ครับ ประมาณว่า <coughs> man กับ king แล้วก็ woman กับอะไรเงี้ยแล้วก็มี A B C D E A B C D E นะฮะ นะนี่ woman ก็คือเป็นอะไรดีวะ เอ่อ cook nurse doctor queen อย่างเงี้ย คุณต้องตอบอะไร ด็อกเตอร์ใช่ไหมเชี่ยโคตรเดือดอ่าโอเค อย่างเงี้ยครับก็ต้องตอบอาจจะตอบ queen หรืออะไรเงี้ยนะครับ หรือว่า มันมีมันมีอันนี้เนาะมันมีเอ่อมันก็จะมีนี้ man กับ doctor woman กับอะไรอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ไม่รู้แล้วคนก็ต้องตอบ nurse ใช่ป่ะซึ่งแม่งเหยียดเหยียดเพศสัสๆใช่ป่ะโอเค ทีนี้ มันมีความบ้าบออันหนึ่งครับ ในจักรวาลก็คือว่า เออ มันก็มีคนคือคือเวลาคุณมีคำอ่ะ เวลาคุณมีคำเนาะคำอ่ะ เวลาเอาไปประมวลผลอ่ะ มันประมวลผลยาก เพราะว่ามันมันเป็นคำมันเป็น string คือเราเรียน discrete มาเจอคำก็มันเป็น string มันประมวลผลยากอ่ะ คุณก็ต้องไปแบบอ๋อ string คืออะไรอ๋อเป็น string ว่าง หรือไม่ก็เป็นอ่า symbol ต่อด้วย string อะไรเงี้ยถ้าคือต้องทำอย่างนั้นคงแบบ คุณต้องกลายเป็นอาจารย์ธนะ นะเขียนทุกอย่างด้วย recursive อะไรเงี้ยแต่ก็จะเออแต่มันประมวลผลยาก แล้วมันก็ไม่มี concept ของความหมายเลยด้วย คือ Cat กับ rat เนี่ยต่างกันแค่ตัวอักษรเดียวแต่มันก็เป็นสัตว์คนละชนิดใช่ไหม cat bat rat เออมันก็คล้ายกันวะคือแต่มันไม่มี concept ของความหมายอยู่ในคำอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องหนึ่งซึ่งซึ่งเทคนิคมันเป็นเทคนิคที่เวลาคุณไปประมวลผลคำเขาใช้กันก็คือเขาก็จะมีฟังก์ชันอันหนึ่งนะครับ รับคำทั้งหมดนะบท เซตของคำทั้งหมดแล้วกันแล้วแปลงไปเป็นเอ่อไปเป็นเวกเตอร์ในหลายๆมิติสมมติเราแปลงไปในสามร้อยมิติประมาณนี้เนาะ ไอ้ฟังก์ชันเนี้ย ฟังก์ชัน f เนี่ยมันก็จะรับคำเช่นรับ man เดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราได้ลองเล่นนะครับเราได้ลองเล่นสัปดาห์หน้า นะรับ man แล้วมันก็พ่นออกมาเป็นเวกเตอร์ สักอันหนึ่ง ยาวเลยสามร้อยมิตินะฮะรับด็อกเตอร์ แล้วก็พ่นออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ ประมาณนี้เนาะเป็นเวกเตอร์ประมาณนี้ โอเคทีนี้ คือคือทำไมทำไมมนุษย์ไปสร้างเวกเตอร์แบบนี้นะเพราะว่า เออเพราะว่ามัน string มันจัดการยากสั้นๆ string มันจัดการยากเวกเตอร์จัดการง่ายนะแล้วเขาก็ไปสร้างเวกเตอร์เนี่ยโดยด้วยวิธีอะไรก็ไม่รู้เพื่อแล้วเขาก็พยายามจะรักษา concept ของคำว่าความหมาย ไว้ใน vector space นี้ก็คือจากคำเนี่ยกลายเป็นเวกเตอร์ใน R กำลังสามร้อยแล้วเขาก็พยายามจะทำให้คำที่ความหมายใกล้ๆกันอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกันนะรักษาว่ามันมันมันจะอยู่ใกล้ๆกันถามว่าทำยังไง เออไปเรียนวิชาอื่นนะครับแต่ว่า มันมีวิธีทำแล้วกันนะรู้รู้แค่นี้ก่อนนะทีนี้สิ่งที่มันมหัศจรรย์คือคือมันเป็นแบบนี้ คือพอไอ้ vector space ที่เขาทำเนี่ยไอ้ไอ้ embedding ที่เราสร้างมาเนี่ยเนาะผมจะเรียกว่าว่าเป็นเวกเตอร์แล้วกันนะฮะก็เป็นเอ่อ เอ่อเอ่อ v เอ่อ v ของ man v ของ doctor อะไรเงี้ยนะฮะผมจะเขียนประมาณนี้กันนะฮะ เออมันพอมันมันมัน ด้วยวิธีหรือด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะมัน มันมีมัน concept ของความหมายอ่ะมันมันหล่นไปอยู่ในในการแปลงตรงนี้ด้วยจนมันทำให้คุณทำแบบนี้ได้นะครับก็คือคุณมีเวกเตอร์ man ใช่ป่ะเวกเตอร์ man v man นะแล้วคุณก็มีเวกเตอร์อีกอันเป็น woman เวกเตอร์ v woman เนาะ แน่นอนเวกเตอร์ man กับ woman มันก็ไม่ควรจะลงลงที่เดียวกันเพราะว่าถ้ามันลงที่เดียวกันมันก็ ความหมายเดียวกันแต่มันไม่ใช่ใช่ป่ะทีนี้คุณถามว่า มันอยู่คนละที่ใช่ป่ะ แล้วแล้วเออไอ ผลต่างของมันคือควรจะเป็นอะไร สมมติผมเอาคือนี่เป็นความบ้าคลั่งนะคุณเอาเวกเตอร์ woman น่ะ แล้วลบด้วยเวกเตอร์ man มันจะได้อะไรมันควรจะได้อะไรออกมา เอาผู้หญิงลบด้วยผู้ชาย ได้กระเทย จริงเหรอวะ ก็ได้ความเป็นหญิงอ่าอ่าโอเค นึกออกปะมันมันดูเวอร์วังมาก แต่ว่ามันคืออย่างนี้คือพอคุณจับลบกันอ่ะ ลบกันลบกันนี่คือยังไงวะทิศทาง เวกเตอร์อ่าโอเคมันก็จะได้เวกเตอร์อันนี้ใช่ไหม ได้เวกเตอร์ทิศทางนี้ใช่ไหมอันนี้คือทิศทางทิศทางหนึ่ง โอเคไหมฮะ ทีนี้สิ่งที่มันบ้าบอมากก็คืออันนี้ทิศทางเนี่ยมันถ้าเรามองพยายามตีความมันคืออะไรมันคือการแปลง concept จากอะไรที่เป็นผู้ชายให้กลายเป็น ผู้หญิง ถามว่าทำไมอย่าอย่าถามผมผมผมก็ตอบไม่ได้ สิ่งที่บ้าบ้าคลั่งก็คือสมมติว่าคุณมีเวกเตอร์อีกอันหนึ่งคือ king เดี๋ยวนะไว้ไว้ตรงนี้แล้วกันจะได้สวยๆนิดนึงนะ king king นี่เนาะเวกเตอร์ king คุณเอาเวกเตอร์อันนี้มาครับ ทำไมผมผมเลือกได้แค่นี้วะ copy ดิชิป เฮ้ยได้จุดนี่คืออะไรอ๋อผมเสือกลากจุดไว้ กำผมลากใหม่ก็ได้โอเค เดี๋ยวเราเอาเวกเตอร์นี้มาใช่ไหม เวกเตอร์นี่คืออะไร man เอ่อ woman ลบ man ใช่ไหม v woman ลบ v man ใช่ป่ะบวกเข้าไป แล้วคุณก็จะมาลงเอยตรงนี้เนาะตรงไหนไม่รู้เนี่ยแถวๆเนี้ย ถามว่าใครอยู่ตรงนี้ มีคำอยู่ตรงนี้ไหมถ้ามีคำอยู่นี้มันควรจะเป็นคำว่าอะไร แม่งตรงเนี้ยมันกลายเป็นคำว่า queen ครับ เป็นเวกเตอร์ของคำว่า queen บ้ามากบ้าคลั่งบ้าคลั่งที่สุดในจักรวาลผมเห็นครั้งแรกผมแบบไอ้เหี้ยเป็นไปได้ยังไง เพราะว่า อย่าอย่าอย่าถามว่าทำไมโอเคไหมฮะแต่ว่ามันมันมันมีพฤติกรรมลักษณะนี้ก็คือว่าพอคุณแปลงคำ ให้มันกลายเป็นเวกเตอร์ใช่ป่ะแล้วคุณเวกเตอร์เนี่ยมันดัน represent ความหมายบางอย่างได้ ถามว่าเขา train ยังไงก็คือ train จาก text ทั้งนั้นเอา text ล้วนๆมา train เข้าไป นะฮะแต่ว่า เวกเตอร์เอ่อตัว embedding อ่ะมันมันมันมี concept ของความหมายอยู่ในเวกเตอร์ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเวลาคุณเอา king มาลบด้วย man บวกด้วย woman ก็คือ เอาเอาเอากษัตริย์มาลบความเป็นผู้ชายออกไปแล้วใส่ความเป็นผู้หญิงเข้าไปเนี่ย มันได้ queen บ้าไหม บ้าจัดบ้าจัด บ้าจัดจัดจัดคุณเอา เออคุณเอาคุณเอาไทยแลนด์ โอเคป่ะ ลบ Bangkok บวกสเปนอ่ะ แม่งได้มาดริด เอาใหม่พูดผิดเอา Bangkok ลบไทย Bangkok ลบไทยแลนด์บวกสเปนอ่ะได้มาดริด ก็คือ concept ของเมืองหลวง คือแบบเออบ้าบ้าบอมากมันแบบเป็นไปได้ยังไงวะ แต่ว่ามันก็เป็นเป็นไปแล้ว คือคือเวกเตอร์เนี่ยมัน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 มี ด้วย อะไรสักอย่างหนึ่ง เนาะมันมันมันมีคุณสมบัติของเอ่อความหมายอยู่ในนั้นแล้วกันอ่ะถามว่า train ยังไงมายังไงอ่ะถ้าใครสนใจไปศึกษาเพิ่มเติมได้ เราไม่มีเวลาพูดถึง แต่มันก็ train แบบที่เรา มันก็ train ให้ทายคำนั่นแหละ train ทายทายคำทายคำแล้วก็พยายามเอา embedding ให้มัน represent ให้มันทายคำได้อะไรเงี้ยมันก็ได้ออกมาเอง ใช้คอมเยอะๆ ใช้แรงเยอะๆ ใช้คำเยอะๆนะครับ ทีนี้ มีความบ้าคลั่งอีกอย่างหนึ่ง อันนี้อันนี้นอกเรื่องนิดนึง มองโลกแง่ร้ายนิดนึง มันก็มีคนไปถามว่าเออ man man กับ คอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์เนาะโปรแกรมเมอร์ คอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์ แล้วก็ woman กับอะไร คิดว่ามันตอบอะไร เออ มันมันมันเหยียดเพศวะ มันแบบ housewife อะไรประมาณเนี้ย หรือว่าแบบ man กับ doctor woman แม่ง nurse อันนี้ก็เหยียดเพศเหมือนกันนึกออกไหมฮะ พวกนี้มันมาจาก มันมาจาก text ที่เอามา train อ่ะ มันก็มี association ลักษณะแบบนี้ ซึ่ง ซึ่งพอคุณเจอแบบนี้คุณก็แบบ โอ้ คือคือคุณคุณลองนึกถึงว่าคุณเอาเอาเอา embedding พวกนี้ไป ไปใช้ในการแนะนำว่าคุณควรจะไปประกอบอาชีพอะไร concept เดียวกันเด็กผู้ชายผู้หญิงอาจจะมี attribute เหมือนเหมือนกัน มันก็จะแนะนำเด็กผู้ชายไปหาคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์แต่ในพอคุณแปลงแปลง embedding ไปเป็นผู้หญิง มันก็จะกลายไปเป็นเอาคุณก็ไปเป็นแม่บ้านอะไรเงี้ยคือมันแบบเออ เออเหยียดเพศสัสๆนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น ซึ่งอันนี้เป็น paper แบบ influential มากใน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 สาย สายสายเรียกว่าสายอะไรดีวะไม่รู้อะสายที่มันแบบ คนประสาทแดกเขาทำกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้แล้วมันเกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เราเรียน อันนี้ครับนี่ตัวอย่างของเวกเตอร์ในสาม สามร้อยมิติเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นไอ้สามร้อยเนี่ย มันไม่ใช่นักรบสามร้อยคนอย่างเดียว คือถ้าคือถ้าเราทำ embedding เรา represent คำได้ด้วย vector space ที่มี dimension สามร้อย เนาะแปลว่ามีทิศทางที่ linearly independent กันเนี่ยได้ไม่เกินสามร้อยทิศ ใช่ไหม ถ้าหนึ่งในนั้นคือทิศทางผู้ชายไปเป็นผู้หญิง ใช่ไหมเรา นี่ทิศทางนี้แปลว่า concept แล้วทิศทางอื่นมันก็จะเป็นเรื่องอื่นเช่นการเปลี่ยนอาชีพนี่เรื่องของทิศนี้คือเรื่องของอาชีพนะทิศนี้คือเรื่องของความสวยความงามนะทิศนี้คือเรื่องของอะไรมันมันก็มันก็จะมีทิศของพวกนี้ที่ที่ฝังอยู่ใน vector space ตัวนี้ แต่การที่มันสามารถเก็บคำพวกนี้ลงไปได้ด้วย dimension แค่สามร้อยอ่ะมันแปลว่า จักรวาลของมนุษย์อ่ะ มันมี concept ที่แตกต่างกันได้แค่สามร้อยแบบคือคุณคุณเข้าใจเรื่องแค่สามร้อยเรื่องคุณสามารถอธิบายทุกอย่าง ในข้อความของเราได้หมดแล้ว ซึ่งมันเป็นเป็นอะไรที่ เออ philosophical มากคือแบบ ฮะอะไรนะมนุษย์มีความซับซ้อนเออมึงไม่ซับซ้อนหรอกมึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีแค่สามร้อย dimension เท่านั้นเอง คือมี concept ที่คุณเข้าใจแค่สามร้อยแบบคือคุณคิดว่าเอ้ยเรื่องต่างๆมันซับซ้อนมีตั้งหลายมุมหลายมุมมองอะไรก็เออคุณก็เป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่ ที่ความคิดคุณอยู่ได้แค่สามร้อยมิติเท่านั้นเองถ้าเกิดคุณมีมนุษย์ต่างดาวที่ คิดได้หมื่นมิติอาจจะเก่งกว่าคุณไม่รู้กี่เท่าอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ดู เวอร์วังนิดนึงดูเป็นไซไฟนิดนึงแต่ว่าไอ้เลขสามร้อยเนี่ย กับ concept ของว่า dimension มันสามร้อยแล้วมีทิศทางสามร้อยทิศทางอ่ะมัน มันเอาไปผูกพันกับเรื่องอื่นได้ได้เยอะมากนะฮะซึ่งไอ้เลขสามร้อยเนี่ยมีมาตั้งนานแล้วคือตั้งแต่สมัยผมเรียนอ่ะ ผมผมเรียน ปีอะไรปีสองพันอ่ะยี่สิบห้าปีมาแล้วมันก็มีคนเอา พยายามจะทำ dimension ของไอ้คำพวกเนี้ยเอา text ทั้งหมดมาทำลาเทเอาเอามาทำแบบ เวลาคุณจะค้นเวลา เอาบอกว่า document นี้คล้ายๆกับ document นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็พยายามจะใช้เวกเตอร์มาทำพยายามจะ มองว่าจาก document นี้จะลงเป็นเวกเตอร์ยังไงเขาก็บอกเออทั้งหมดมันสามารถทำได้ด้วยสามร้อยมิติ เพราะฉะนั้นเออ concept ทั้งหมดอ่ะ ไม่ใช่แค่คำนะคือหมายถึง document ทั้งหมดที่เรามีอ่ะมันก็มีได้แค่สามร้อยมิติเพราะฉะนั้นเนื้อหาทิศทาง topic อะไรต่างๆก็มีแค่สามร้อยทิศมนุษย์เราก็มี dimension ของความคิดแค่สามร้อยเท่านั้นนะประมาณนี้ซึ่งก็เป็นอะไรที่ มันก็เป็นการตีความนะเราก็บอกไม่ได้จริงๆหรอกมันมีเท่าไหร่แต่มันก็แบบอะไรที่เออเป็นอะไรที่ เวอร์วังมากนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นจะผูกเรื่องให้คุณรู้สึกอยากเรียนขึ้นนิดนึงแล้วกัน หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ